เฮ้ย อือหือว่าแล้วได้ยินเสียงจะเอามีดมาเสียกันอย่างเดียวเลยนะน้อง มาดิ เสียงข้างหลัง เฮ้ยลั่น มาดิ มาดิ มาตรงนี้
Finish it.
เฮ้ยเนี่ย นี่ไงนี่ไงตามยิงพี่เหรอน้อง เฮ้ย อืมกำลังจะ โอเคครับกราบสวัสดี ทุกคนทุกทุกท่านด้วยนะฮะ
Destroy the objective.
นี่มาพบกับ
Got the bomb.
Uss ไนน์ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนปืน เพื่อแจกปืนก่อน แป๊บหนึ่งไม่เปลี่ยน นี่ไง ขอเล่น โดนมันโดนวะ มันมาท้อ เล่น บี พี ห้าสิบ ไปก่อนนะฮะ ในจังหวะนี้ เพื่อแจกเฮ้ย มาดิ อุ้ย มันโผล่หน้ามา ลากไม่ทัน เดี๋ยวก่อน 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 ตานี้ ปล่อยไปก่อน เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน
Bomb acquired.
เพื่อน เพื่อนแย่ เพื่อนแย่ แล้วจังหวะจับโคนแบบนี้ เพื่อนจะเอายังไง สกินใหม่เนี่ยก็น่าสนใจนะเนี่ย เจ้าไดโนเสาร์
Nice work. Get ready for the next round.
ไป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 
Destroy the objective.
ไป เพื่อนไม่แจกก็ไม่เล่นละ
We got the bomb.
โอ้โห Uss ไนน์ นะฮะ อุ้ยอุ้ยมันเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ เพื่อนโดนสไนตาย ออกมาไหมเฮ้ย อ๋อ เพื่อนยิงได้ ตกใจหมดเลย เฮ้ย มานี่ดิน้อง เพื่อนยิงใครเอ้ยไกลๆนู่นอุ้ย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  ปืนกลมันยิงมาเลยเว้ย เฮ้ย มาดี มาดี ก็ปืนมันนิ่งกริกอะน้อง Uss ไนน์ อะ หรือว่า ยู ซี่ วะ ไม่น่าใช่นะมั้ง
Bomb has been planted.
ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่แน่ใจแต่ปืนเหมือนกัน เอาจบไปซะแล้ว
Nice work. Get ready for the next round.
ไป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 เราไปลุยกันต่อเลยนะครับ
Destroy the objective. Bomb acquired.
เพื่อนๆ เราไปลุยกันต่อเลย ในสถานการณ์แบบนี้โยนแฟลชไปก่อน ไม่ ไม่มีสไนเลยฝั่งหรือว่าสไนอยู่ที่หนึ่งแต่เพื่อนตายตรงนี้วะสไนหน้าอยู่ตรงนี้นะนั่นไง เห็นไกลๆ ไม่น่าปลอดภัย หนีก่อน
Bomb dropped.
ข้างหน้าก็มี ข้างหลังเหมือนจะเข้า เฮ้ย
Last man standing.
เป้าสะบัด
Finish it.
เป้าสะบัดนะเพื่อนๆ ไม่ตรงเป้าก็เลยตายเลย
Lost that round, but it's not over yet.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
Ready up.
ไปไปลุยกันต่อ
Destroy the objective.
แล้วเพื่อนไม่แจกปืนแล้วเหรอ โอ้โห
We got the bomb.
ดอนบอมไป บึ้ม ติดหมู่หัว ซับใหญ่เลยว่ะตัวนั้น
We've lost the bomb.
มีใครมาไหม มีใครวิ่งมาไหม เราวิ่งใส่เลยดิ เฮ้ย คน ช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนโดนว่ะ จ๊เอ๋ ไม่มีเหรอ มันอยู่ไหนวะ ที่มันยิงเพื่อน มันยิงเพื่อนเกือบตาย มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหนเลยจ๊ะ โอ้ เอ็ม จี สี่สอง มันใส่ยับเลยใส่ยับใส่ยับ
Bomb acquired.
ยับไม่ยับไม่ยับไม่ยับ สี่ เฮ้ยไกลๆหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยระเบิด เฮ้ยข้างหน้า มาดิ เสียงข้างหลัง เฮ้ยลั่นมาดิมาดิ ดีนะจังหวะลั่นโอ้ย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 เจ็บ โอเคเพื่อนสวย
Nice work. Get ready for the next round. Defend the objective.
เฮ้ยปืน เฮ้ย
The enemy has the bomb.
กดใช้ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย เป็นไรเล่น Uss ไนน์ ก็ได้โอ้ ว่าจะขโมยปืนเพื่อนเล่นซะหน่อย ไม่ทันเลย เพื่อนไม่ให้เล่นอุ้ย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 โดนเหนียวหนืด นี่ไงตาย ไปซะโดนเพื่อนยิงไปสอง
Enemy has dropped the bomb.
เฮ้ยระเบิด เฮ้ยระเบิด อืมเดียวกันระเบิดมานะไม่งั้นเดี๋ยวขอฮิวเลือดก่อนแป๊บนึง ขอฮิวขอฮิวขอฮิว ขอฮิวก่อนเดี๋ยวโผล่หน้าไปเดี๋ยวโดนยิงตาย เฮ้ย มาดิมาดิมาดิอืมขาดไปนัดเดียวเองนะ มาดิมาดิออกมาดิกล้าออกไหมเล่า ออกไม่ออกไม่ออกไม่เล่าออกไม่ออกไม่ออกไม่เล่า ไงเพื่อนตุย ไม่ใช่เพื่อนมันดิตุย เฮ้ย แวบๆหางตาเห็นอยู่ที่หางตานี่ไง มาดิโจ๊กเกอร์
Nice work. Get ready for the next objective.
ไปไปลุยกันต่อเลยนะเพื่อนๆเฮ้ยเก็บปืนก่อน เอ้า โหอยากเล่นบ้างอ่ะพวกเองก็ไม่แบ่งกันเล่นเลยถ้าโถเอ้ยปาร์ตี้โถเฮ้ยเพื่อนโดนยิง เพื่อนตุยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะมามาดิมาดิน้อง โอ้โห เฮ้ยทำไมไม่ไม่มี skin ปะ ไปเลยเฮ้ยเฮ้ย สวนเลยดิอืมขาดไปนัดเดียว อือหือ timing เราแม่ง timing มันโคตรไม่ดีเลยถ้า timing ดีๆนี่นะ
You were the last one.
โอ้ เพื่อน timing ดีจัด เดินออกมาฟันพัวฟันพัว
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
ไม่เป็นไร
Defend the objective.
สี่ต่อสองถือว่ายัง ชิว
The enemy has the bomb.
โยนระเบิดไปก่อนแล้วเพื่อนก็ไม่แจกปืนให้เล่นด้วยนะ แจกปืนก็กดไม่ได้เป็นอะไรก็หมายอุ้ยเกือบตายระเบิดเข้าหน้าครับ เพื่อนโดนไปยิงไปไหนไปไหนไปไหน ข้างบน เอ็ม จี อือหือไม่น่าอยากเห็นหน้าเลยไม่น่าอยากรู้เลย โอ้โหพออยากรู้เท่านั้นแหละลูกปืนเต็มหน้าเลยปะโถเอ้ย จะให้ทำยังไงล่ะทีนี้เพื่อนๆเอาหน่อยเว้ย เพื่อนเอาหน่อยเว้ยโอเดนโอ้ยสวยว่ะ บี พี ห้าสิบ นี่เจอโอเดนเข้าให้หน่อย เป็นไง สองนัดตายสองนัดตายระยะใกล้ๆเนี่ยระยะไกลก็สามนัดอะน้อง เฮ้ยเราเฮ้ยเพื่อนได้ยินเสียงหรือเปล่า ได้ยินเสียงเห็นนะเห็นเห็นเห็นเพื่อนเห็นแล้วเพื่อนเห็นแล้ว เหลือสองคน ระวังนะโอเดน อย่าหลุมหวังนะเว้ย นั่นแหละ เอาหาย
Last man standing.
เอาหาย เอาเฮ้ย
Finish it.
อีกนัดนึง โอเค
Bomb spotted.
สวยเพื่อน
Down.
วู้ จบแล้ว จบแล้ว เฮ้ยได้ เอ็ม วี พี ด้วยว่ะ จากที่จะไปแย่งปืนเพื่อนเล่น กลายเป็นคลิปปืน Uss ไนน์ เฉยเลย ก็ถือว่าดีเลยแหละเนี่ยชอบจังหวะเนี่ย จังหวะปืนลั่นเนี่ย แล้วแม่งเป้าตรงด้วยนะ เหลือจะเชื่อ เหมือนจะไวไปนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเกมกันเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวก่อนดูแต้มก่อนดิ อ๋อได้พันเดียวเอง อาทีโถเอ้ย ได้เพียงแค่พันเดียว มีเสียงไหม ไม่มีเนาะ โอเคผ่าน เดี๋ยวเราว่ากันไปดูกันอีกเกมกันเลยดีกว่านะฮะเพื่อนๆ โอเคฮะกราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะฮะ
Destroy the objective.
มาพบกับเกมที่สองของ Uss ไนน์ ไม่มีใครแจกปืนด้วย ในตานี้ ไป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 เพื่อนเพื่อนไป B เพื่อนวิ่งกลาง เพื่อนไป B เพื่อนวิ่งกลาง เพื่อนเอาไง เพื่อนไปทางไหน ตัดสินใจไม่ถูก ต้องดูอีกทีมหนึ่งก่อนเล่นยังไง อีกทีมเขาเล่นยังไงกัน เพื่อนโดน วิ่งเข้าไปสวนดิ ไม่เห็นใครเลยว่ะ จ้าเอ๋โอ้โห ระเบิดอื้อเลยว่ะ ชิบหาย อืม โดนเสีย โดนเสียฮะ โอ้โดนจิ้มแทง เปิดมาตาแรกเปิดฉากฝากตัวมาก็ไม่ได้เล่นซะละอาโถเอ้ย
You were the last one.
โอ้โหหัว นี่ได้มาสองคิวเลยเหรอ ได้มาคิวหนึ่งเออ ระเบิดหนึ่งคิว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราเอาใหม่กันนะฮะ
Lost that round, but it's not destroy the objective.
ไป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  go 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 let's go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  ขว้างระเบิดไปแล้ว
Bomb acquired.
ไป เพื่อนไปทางไหน เราจะไปทางนั้น เพื่อนอย่าตุยนะเจ๊เอ๋ ไม่เห็นใคร เฮ้ย เมื่อก่อนมาทำได้ เอ๊ะ ยังไงวะ ในนี้ นอน ต้องนอนในนี้ นอน นอนดิ นอนดิ ทำบั๊กไม่ได้ <laughs> ทำบั๊กไม่ติด อุ้ย เจ็บจะจัด เจ็บจะจัดเลยนะฮะ ลงมา ลงมา นี่ไงจะเอามีดมาเสียพี่อีกแล้วเหรอน้อง โอ้โห
Bomb has been planted.
จะเอามีดมาเสียกันอย่างเดียวเลยนะ ใช่ไหมวะ อ๋อ ไม่ใช่ เสียงเพื่อน อ๋อ เสียงเพื่อน มันยิงอะไรวะ มันอยู่ตรงไหนอะ ปืนลั่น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  <laughs> มันอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ในนี้เปล่า เพื่อนยิงใครใครยิงเพื่อนโดนยิง โดนยิงจากทางไหนวะ ทางนี้ ลูกปืนมาจากทางไหนเมื่อกี้เจ๊เอ๋ ไม่มีวะ มันอยู่สายวะ เฮ้ยทำไมเพื่อนตายตรงนั้นปืนมาจากข้างล่างเหรอ งงงงทิศงงทางไปหมดเลย
Nice work. Get ready for the next round.
ไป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 ลุยกัน
Destroy the objective. We got the bomb.
ต่อเลยนะฮะ หลงทิศหลงทางไปหมดไอเราก็ จะบ้าเอ๋ย
Lost the bomb.
อ้าวบอมตกข้างบนชี้หายละ ขึ้นไปเก็บยากด้วยเนาะ รู้สึกไม่ดี เฮ้ย จังหวะถอนกล้องพอดีนะเมื่อกี้เนี่ย งั้นละเองจุย ลงไปสัตว์ไม่เจอ
Last man standing. Finish it.
มาตรงนี้เฮ้ยเนี่ย เนี่ยนี่ไงตามยิงพี่เหรอน้องเฮ้ย อืมกำลังจะเปลี่ยนแม็กอยู่พอดีเลยมาหนึ่งหนึ่งเฮ้ยไอ้มีดไอ้มีด โอ้ โดนมีด เสียอีกแล้ว
Lost that round, but it's not over yet. Destroy the objective.
เหลือจะเชื่อ เราไปลุยกันต่อเลยนะฮะ
Bomb acquired.
หรือว่าเราต้องเล่นมีดบ้างเราไม่เล่นปืนแล้วไหมเราเล่นมีดเราไปไล่เสียเลยไหม โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมันยิงว่ะ มันยิงว่ะโผล่หน้าไปดีไหมเนี่ย ไม่น่า work และไม่น่าปลอดภัยใครยิงกัน กูว่า bomb ตกอีกแล้ว
Bomb dropped.
นั่นไงกูว่าแล้ว บอมโดนเสีย เฮ้ย ไงมีคน มาดิมาดิมีดเหรอโอ้โหเจ๋งจังเลยกับมีดเนี่ยกับมีดพา อยู่ไหน อยู่ไหมไม่อยู่ แต่เหมือนได้ยินเสียงมันยิงมันยิงใครมันยิงเพื่อนเฮ้ย ยินเสียงนะนี่ไงโอ้โห โอ้โห ถือหอกเป็นไกทองเลยนะน้อง โอ้ จะเอามาเสียพี่อย่างเดียวเอ้ยเสียง เฮ้ยกี้แอเรียขึ้นข้างหลังอยู่ตรงไหนวะ อยู่สาย เอ็งอยู่ไหนเฮ้ย มาดิ มาดิโอเคโดนไปนัดเดียวไม่เป็นไร ขึ้นไปเอาบอมเฮ้ย อยู่ข้างบน น่าอยู่ในห้องนี้ เดี๋ยวเราไปยิงปืนแล้วนิ่งปืนแล้วนิ่งโดนเฮ้ย
We're the last one. Complete the mission.
ก็บ้าละ <laughs> ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนกำแพงแตกหมดถึงแม้ว่าปืนจะนิ่งก็ช่างเถอะแต่ถ้าเล็งไม่โดนก็เท่านั้นน่ะน้อง แต่หัวมันใหญ่มากเลยนะเว้ยทำไมยิงไม่โดนวะเหลือจะเชื่อ โอ้โห เหลือจะเชื่อ สิบวิเพื่อนไปเลย ลุยเลย
Changing mag, cover me.
เจ็ดวิ
We got the bomb.
คุณต้องรีบแล้วนะครับแต่คุณไม่ทันแล้วครับไม่เป็นไร สามหนึ่งว่ะ
Lost that round, but it's not over yet. Ready up, defend the objective.
โอเคไปลุยกันต่อเพื่อนๆ
They have the bomb.
ไปลุยกันต่อในเมื่อเกมมันยังไม่จบ เราก็ต้องสู้กันต่อ ดีๆหน่อยดูว่า โดนเสียมาตั้งแต่ต้นเกมเฮ้ย นี่ไง <laughs> เพื่อน มาดิมาดิมาดิโดดลงมาเหรอน้อง จะมีดมาเสียงเดี๋ยวเฮ้ยได้ยินเสียง มาดิ มาดิมาดิเล็งเหรอเล็งเหรอเล็งเหรอเฮ้ยเหมือนได้เหมือนต้องมีข้างบนเพื่อนโดน
Enemy has dropped the bomb.
เจ๊ อะไรวะ จะทำให้มันตกใจ ดันมาตกใจเองซะงั้นโอ้โห เหลือจะเชื่อ เพื่อนเอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ยถ้ามันขึ้นสี่ก่อนนี่แย่แล้วเริ่มแย่แล้วไปไปลุยมัน
Targets in
โอ้โห เหมือนรู้อ่ะเพื่อน
Nice work. Get ready for the next defend the objectives. The enemy has the bomb.
ไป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  ไป let's go let's go let's go this way let's go อ่ะติด ติดตะลิติดติดตะลิติดติด ข้างบน ใช่ไหม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันมา มันมาได้ไงเนี่ย ก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กโอ้โหลูกซองจามเต็มหน้าเลย โอ้โหผ้า
Bomb has been planted.
โอ้ยมันขึ้นสี่ก่อนแล้วนะเนี่ย มันไปสี่ก่อนแล้วนะเนี่ยเริ่มยากละ โอ้ โห
Tango down.
นี่ไง เล็งอีกฝั่งแต่ลูกปืนไปอีก
Last man standing.
ฝั่งหนึ่งอะอย่างเจ๋งเลย
Finish it.
เพื่อนแม่ง
Sniper!
เนี่ยพอเล็งตรงเป้ายิงไม่โดน <laughs> พอเล็งเฉียดเฉียดยิงโดน ติดตะลิติดติดอ๋ออ๋ออ๋อ เน็ตเราหรือเน็ตเพื่อนวะ
Enemy in sight.
เน็ตเราหรือเน็ตเพื่อนวะ
Tango down.
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อวับวับทำไมเรายังไม่วับนี่ไง เปี้ยงเลย
Lost that round, but it's not end the objective.
แย่ละแย่ละเราจะแพ้ไม่ ได้แล้วนะเพื่อนๆ
We have the bomb.
ต้องมีการเขาว่าเอาจงเอาจริงกันซะบ้าง ก่อนไปแฟด ไปแฟดตันไปงั้นอ่ะเฮ้ยเพื่อน อ้าวเพื่อนมาดิลูกซองเมื่อกี้เองมาลอยๆเหรอ ไอตัวสีดำๆเนี่ยมองแทบไม่เห็นเลย มีไหม โอเคเพื่อนยิงได้ตรงนู้น
Sniper eliminated.
โอเคสวยงาม เพื่อน
Reloading, cover me.
เหลืออีกสองเฮ้ย มาดิ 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 มองหน้า หัวแตกไปน้อง มองหน้าเหรอโอ้โห มองหน้ามองตาก็หัวแตกไปดังผัว ดังผัวเลย ไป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 อีกคนหนึ่งอยู่ไหน
You are the last one.
เอาละ แย่ละ
Complete the mission.
สถานการณ์อย่างนี้ เราคือความหวัง เฮ้ย อือหือว่าแล้วได้ยินเสียงจะเอามีดมาเสียกันอย่างเดียวเลยนะน้อง
Nice work. Get ready for the next. Defend the objectives.
ไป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 ลุยกันต่อเลยนะครับ เพื่อนๆเราไปลุยกันต่อเลยนะ
The enemy has the bomb.
เฮ้ย ได้ยินเสียงอู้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 เราจะไม่ตายก่อน เราจะไม่ตายก่อน มาดิ เอามาดิ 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 มีดเหรอ เฮ้ย อืม แย่แล้ว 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 เพื่อนๆ ขอเล่นอีกตาหนึ่ง ขอเล่นเกมตัดสินหน่อย ช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อยเว้ย ช่วยกันหน่อย อีกสองคนเอง สี่ต่อสองอ่ะ เพื่อนเหมือนมันมาข้างหลังนะ ใช่หรือเปล่า อ๋อ เสียงเพื่อน ปิดชื่อด้วยนะ เขาปิดชื่อด้วยนะ เขาเป็นสตรีมเมอร์หรือเปล่า เขาต้องเป็นสตรีมเมอร์แน่ๆเลย เขาปิดชื่อด้วย ไม่ให้รู้ตัวตนด้วย เอาละ นะจังหวะแบบนี้ สามต่อหนึ่งนะ สามต่อหนึ่งเขาจะทำสถานการณ์นี้ ให้พลิกผันมาอย่างไร เฮ้ย เพื่อน ไม่ใช่ เนี่ย เนี่ย มันมาละ สวย ได้เล่นอีกตาหนึ่ง สวย
Nice work. Get ready for the next round. Destroy the objective.
ไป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  นี่เราวินสุดท้าย
Bomb acquired.
วินสุดท้ายเราจะชนะหรือเราจะแพ้กันนะฮะ แต่มาจังหวะแบบนี้เราต้องชนะสิ เพราะว่าเพื่อนเราบุกเอกันหมดเลยนะฮะ ไป เพื่อนเห็นใครไหม เพื่อนไม่เห็น แต่เราเห็น มาดิ ไปก่อนเลยหนึ่งคิว ที่มีคนหนึ่ง ไม่มี มันย้ายไปอยู่ไหนวะ โอ้ย สวยเพื่อน เฮ้ย ไม่มีเลยว่ะ ไปบีกันเหรอ พวกนั้น มาไหมออกมาไหม
Bomb has been planted.
ออกมาเปล่า ออกมาไหม ออกมาเปล่า ออกมาไหม อ้าว เพื่อนตายตรงนั้น แต่นี่ก็แย่ว่ะ อันนี้ก็ยิงติ๊ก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 อยู่นั่นแหละ
Sniper eliminated.
โอเคสวย
Reloading.
เฮ้ย ใช่ไหม มันมาอีกตัวใช่ไหม ใช่ นี่ไง นี่ไง อีกตัวหนึ่งขอได้ไหมอะ ออกมาให้ยิงหน่อยได้ไหม เอ้า โธ่ เอ้ย แล้วก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยอ้าวเราไม่ได้ เอ็ม วี พี เหรอเนี่ย โหยิงไปตั้งเยอะไม่ได้ เอ็ม วี พี แต่เพื่อนก็ยิงเยอะเหมือนกันนั่นแหละ เพื่อนได้วางบอมด้วยนะ เราไม่ได้วางบอมเลยไม่ได้แตะบอมเลยเพื่อนแม่งเก็บไปหมดเลย
Targets in sight.
เราก็อยากวางบอมด้วยเหมือนกันนะในบางทีแล้วก็สนุกดีตื่นเต้นดี หามุมวางโอ้โหแพ้เพื่อนสิบเอ็ดแต้มเพื่อนๆ โห จะได้ เอ็ม วี พี อยู่แล้วแพ้ไปสิบเอ็ดแต้ม แต่ก็ไม่เป็นไรยังไงเราก็ชนะนั่นแหละ โอเคครับเพื่อนถ้าหากว่าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ